ครั้งที่แล้วเราประสบความสำเร็จค่อนข้างมากขอบคุณ บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู ที่ได้เปิดโอกาสให้ Fly Now กลับมายืนบนเวทีอีกครั้ง ในครั้งนี้แน่นอนก็หวังว่าไม่อยากทำให้ท่านผู้ชมในงานนี้รู้สึกว่าผิดหวังแม้แต่วินาทีเดียว
โชว์ที่เกิดขึ้นปีที่แล้วเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเรา happy เพราะว่ามันอลังการมากกับการครบรอบ ยี่สิบ ปี แล้วเราได้ร่วมกับ บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู ในครั้งนี้ก็ไม่เหมือนเดิมก็อยากให้มาดูกัน
แพรได้ยินมาตลอดว่าแบรนด์เราเซ็กซี่ แต่เราไม่เคยมองว่าเราเซ็กซี่ จนคอลเลกชันเนี้ยเรารู้สึกว่าเออมันเปรี้ยวดี ทุกโชว์ของเราอ่ะมันเป็นอะไรที่มัน expect ไม่ได้อยู่แล้ว แม้กระทั่งตัวแพรเองแพรยังไม่รู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น
สไตล์ของนาการ่าเราจะมี ดี เอ็น เอ ซึ่งเห็นชัดนะฮะ ตั้งแต่ทำโชว์กันมาเนี่ยก็จะเน้นไปในทางมัดย้อมไปเรียนวิธีใหม่มาจากที่ญี่ปุ่นนะฮะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนสวยหล่อแบบพิมพ์นิยม แต่เราไม่ได้เป็นแบบนั้นมานานแล้วครับ เรามีตั้งแต่สูงพิเศษอวบพิเศษ ขาวพิเศษ ผมทอง ผมแดง ผมเงิน หัวโล้นใดๆมีครบหมดในโชว์ครั้งนี้
เจ็ดแปดเก้า Trainee collab กับ Holy Number Seven ในโชว์ของ Absolute สยาม ได้ collab กับแบรนด์ของเกาหลีก็แบบว้าว รู้สึกดีใจมาก ๆ ครับ
ขอบคุณ Holy Number Seven แล้วก็ Absolute สยามมากครับผมที่ชวนผมแล้วก็เพื่อนๆตัวแทนจาก เจ็ดแปดเก้า มาร่วมในการออกแบบครั้งนี้
จริงๆ Painkiller ค่ะ เราวางแผนเรื่อง sustainability มา สาม ปีได้แล้ว ผ้าที่เราเคย sourcing ไว้เราไม่ได้ใช้นำกลับมาใช้ให้ได้มากที่สุด เราก็เปลี่ยน packaging ที่จะเริ่มในซีซั่นนี้แหละ เปลี่ยนให้มัน green มากขึ้น เราพยายามจะทำทุกอย่างเท่าที่แบรนด์แฟชั่นจะทำได้
ผมรู้สึกว่าเป็นไปได้ในแง่ของการวางแผนทำงานที่ให้แบบเอฟเฟกกับโลกน้อยที่สุดการซื้อผ้าที่มันไม่ได้มาไกลแบบจากเมืองนอก มีวิธีจัดการกับขยายเศษผ้าให้กับโรงงานที่เขาไปทำรีไซเคิลต่อ step by step เล็กๆดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
หลาย ๆ คนมองว่าแฟชั่นคือตัวร้าย จริง ๆ สิ่งที่มันทำให้ไม่ยั่งยืนแต่มันเป็นวิธีการบริโภค ฉันมีของเยอะ ฉันมีของเร็ว มันไม่ใช่ จริง ๆ แล้วเนี่ยการมีเอากลับมาใส่ซ้ำๆวนไปวนมาลดการผลิตต่าง ๆ ไปได้เยอะ คิดแค่พฤติกรรมเราก่อน เราจำเป็นต้องมีมันใหม่ ไม่ได้หมายความว่าพอต้องคิดอย่างนี้แล้วจะไม่สนุกกับแฟชั่นนี่มันยิ่งทำให้สนุกเพราะมันจะเป็นการคัดกรองตัวเอง
แฟชั่นโชว์การทำเสื้อผ้าคือซอฟต์พาวเวอร์ชนิดหนึ่งงาน craft บ้านเราแม่งโคตรเด็ดโคตรเจ๋งแต่แปลกมากไม่มีใครเอามาใช้ มันควรจะถูกสนับสนุนจากคนรุ่นใหญ่มี power ในการที่จะนำพาไปสู่ตลาดโลกได้
โชว์เนี้ยจะช่วยสร้างให้คนไทยยังไม่ลืมแฟชั่นไทย เดินไปที่ไหน ถ้าใครทักว่าเสื้อผ้าสวยแล้วคุณบอกว่านี่เป็นดีไซเนอร์ไทย ตัวตนเป็น identity อยากจะเรียนเชิญทุกท่านช่วยมาเป็นกำลังใจให้แฟชั่นไทยได้ดำเนินต่อไปนะครับ
จริงๆ อยากเห็นแบรนด์รุ่นใหม่ๆ เข้ามาร่วมโปรเจกต์ บี ไอ เอฟ ดับเบิลยู มากขึ้นด้วยนะครับ อยากดูเชื่อว่าพอทุกคนได้เข้ามาในสนามเหมือนแบบได้เข้าประกวดอย่างต่อเนื่องและจะเกิดการพัฒนามีบรรยากาศที่คึกคักมากขึ้น ทุกคนก็แข่งขันกันทำอะไรดีๆ มาให้คนดูกันเยอะขึ้น